เฮ้ย
เรียบร้อยค่ะ
พี่พันลองดู เออพี่พันจับแบบนี้ดีกว่าเท่กว่า อ่ะไปไปไปที่พิธีเปิดเลย
และนี่ไงเขาไอ้นี่เอาไปเปล่าเอาตัวนี้ไปใช่ไหม
เอาเอาเอาไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวยกไป
เอา
นี่กล้องเตรียมถ่ายเลยเดี๋ยว
ขอบคุณนะครับทุกรอบเหมานะที่มาประทานนะครับพูดไปยัง มาไล่น้ำใจเลยนะครับขอบคุณนะครับรอบหน้า นะครับ
พี่พี่พี่ต้องโน้มโน้มไปนู้นแหละถ้าโน้มโน้มไปมันจะ
นะครับต่อต่อคณะกรรมการนะครับในการจัดการแข่งขัน นะครับว่าว สายไว นะครับแล้วก็ต้อง สวัสดีสำหรับ ท่านที่มีความสนใจ นะครับท่านมีความสนใจในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับถ้าพูดพูดถึงว่าว่าวไทยแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเราคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็กนะ นะครับตั้งแต่เด็กนะครับมา ตั้งแต่หรือถือว่าเป็นประเพณี วัฒนธรรมของไทยเรานะมีมาตั้งแต่โบราณโบราณ นะครับการเล่นว่าวเนี่ยนะครับเด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดีนะครับแล้วก็ทำให้นะครับ นะครับ การมีส่วนร่วมในครอบครัวเราเราด้วยนะครับเราเนี่ยนะครับเป็นเหมือนภูมิปัญญา มีการเล่นกันแพร่หลายนะครับแพร่แพร่หลายมากไม่ว่าไม่ว่าประเทศไทยนะครับก็มีการแข่งขันประเทศจีนอินโดนีเซียนะครับมีหมด นะครับสิ่งที่สำคัญ นะครับในวันนี้นะครับท่านนายกท่านฝากขอบคุณ นะครับมาด้วยนะครับก็คือนายบัญชาลิศาสตร์นายกเทศมนตรีนะครับเทศบาลเมืองคลองมะเดื่อของเรา ท่านฝากบอกว่าขอบคุณท่านคณะกรรมการ นะครับทุกท่าน ที่มาเพิ่มสีสัน นะครับบรรยากาศให้กับชาวตำบลคลองมะเดื่อของเรา แล้วก็ฝากบอกมายัง นะครับประชาชนด้วย นะครับถ้าเกิดมีกิจกรรมอะไรใดนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อท้องถิ่นมีประโยชน์กับประชาชน ท่านนะครับสามารถ สนับสนุนนะครับ
บรรเจิดด้วยนะครับก็ให้ความอนุเคราะห์ ภาพ ครับศักยภาพของอายุนะครับ
นะครับอ่าแล้วแล้วมามาพี่หน่อยช่วย อ่านะปล่อยว่าวสายค่อยปล่อยทีละตัวละตัวละตัวแล้วเดี๋ยวผมนะครับอ่าอ่าเพราะว่าว่าวสายเนี่ยอ่าว่าวชิ้นนี้อ่านะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าดึงออกเดี๋ยวมันจะออกมาทีละตัวห้ามดึงออกอ่านะครับ อ่า อ่าต้องต้องต้องจับแบบนั้นนะครับอ่าใช่ อ่าเกี่ยวกับเพดานบินของทางไอ อากาศยานนะครับก็ไปขึ้นที่ไหนถ้าผมปล่อยเต็มที่ก็ต้องขออนุญาต นะครับเพราะว่ามันไปรบกวนอากาศยานก็มีเรื่องดีๆอีกอีกหลายปีประมาณสักสองปีนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำสถิติโลกอย่าดึงออกพี่อย่าดึงออกเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะออกมาเองอ่าแล้วคอยดูหางไม่ให้พันนะครับเป็นว่าวสายที่ ยาวที่สุดตอนนี้เพราะผมต่อได้ครึ่งเดียวนะครับเพราะเมื่อวานมาเช็คลมแล้วลมแรงมาก นะครับเพราะผมจะปล่อยพันห้าร้อยทำ อ่านะครับ ก็เรามาร่วมมือช่วยกัน นะครับเชิดชูสถาบันชาตินะครับ อ่าการนี้ใช้งานมาสิบปีแล้วครับ อ่าก็ยังยังคือมีความสวยงามอยู่ อ่านะครับให้ปล่อยปล่อยไปได้เลยครับเออ จะทำว่าวให้เป็นรูปทรงปลากระเบนนะครับก็เหมือนกับอย่างที่ไปโชว์ต่างประเทศนะครับ คนนักบินว่าวต่างประเทศเขาจะมีความคิดของตัวเองเพราะนั้นว่าวที่ทำกับมือเนี่ยจะเป็นลิขสิทธิ์ของเขา นะครับ ก็ตอนนี้ว่าวชุดนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์ของผมโดยชอบธรรมไม่ว่าการ
โอ้โหไม่ไหวผูกกระหลักนั่นน่ะ
ทีนี้เนี่ยอ่าอย่าอย่าปล่อยนะอ่า อ่าทีนี้จะได้เห็น
ผูกเตี้ยๆหน่อยเดี๋ยว
นะครับเดี๋ยวเราจะร่วม
แรงเอาต่ำๆเลย
ด้วยช่วยกัน นะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยว่าวสายแถบสีธงชาตินะครับ
โคนเลยอ่ะเออ
ทีนี้ ผมบอกว่าสักวันหนึ่งถ้าผมท่านลองท่านท่านลองจับตรงนี้นะครับอ่าอ่านะครับอ่าทุกคนมาอยู่ตรงนี้เลยครับใต้ผืนธงชาติเลยอ่าหนุ่มๆมาเอาสมาชิกแล้วชมรมมามาทุกคนเลยออกมาอ่ามาเรามาร่วมกัน อ่า เห็นไหมเนี่ยทีนี้ภาพมันจะออกมาทุกคนไม่ต้องอายครับออกมาเลย ครับทีนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับก็เป็นเป็น ครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะครับที่เรามีพิธีการเปิด เปิดงานว่าวด้วยนะครับก็เลยอ่าธงชาติไทยจะลอยอยู่บนหัวของทุกๆคน นะครับตามที่ ผมได้คิดไว้นะครับเมื่อ สิบเจ็ดปีที่แล้วบอกสักวันหนึ่งสนามว่าวทั่วประเทศไทยถ้าผมได้มีโอกาสได้ไป นะครับ เหนื่อยหนักผมไม่ว่านะคนถือธงทีนี้ธงของเราไปซ้ำกับหลายประเทศท่านเลยประทานสีน้ำเงินสีน้ำเงินคือสีประจำชาติหนึ่งพระราชวงศ์จักรีนะครับอ่านะครับทีนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะปล่อยไมค์ นะครับอ่า อ่าเดี๋ยวใครอ่าเดี๋ยวพี่นัน พี่นันเอาว่าพี่นันขึ้นด้วย อ่าแกก็เตรียมมาว่าหนึ่งพัน อ่า นะครับอ่าอ่าพักเที่ยงก่อนนะครับเชิญสมาชิกทุกคนก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านอ่ามาเป็นอ่าโปแจ้นะครับจากบางเชือกหนังและทุกชมรมที่มาอยู่ในนี้นะครับเชิญรับประทานอาหารกันก่อนนะครับเออ
ขึ้นแล้ว
ครับเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
เอาตาประทับนะครับเพราะฉะนั้นว่าวจะเกิดการแข่งขันได้ว่าวตัวนั้นต้องมีตาประทับ นะครับ ต้องมีตาประทับเท่านั้นนะครับแพ้ชนะมันอยู่ที่กระแสลมนะครับมันอยู่ที่กระแสลมเป็นตัวตัดสินนะครับเราจะไม่ได้บอกว่าความสวยงามอะไรเพราะเราไม่ได้แข่งกันด้วยความสวยงามนะครับเราแข่งกันด้วยความสายและสูง สายสูงยืนลม นะครับ ทีนี้บางครั้งเนี่ยกรรมการเขาก็จะพิจารณาดูว่าตัวไหนมันยืนลมได้นานกว่า นะครับและสายได้ดีในองศาที่ซ้ายขวาเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นความสวยงามก็เราจะไม่วัดนะครับต่อสู้กันบนท้องฟ้านะครับลมเป็นตัวกำหนด เทศบาลคลองมะเดื่อนะครับเดี๋ยวเราจะทำ ตรงนี้เป็นสถิติไว้นะครับอ่าลงลำดับหน่อย
สี สามเจ็ด
ตากัน นะอาจจะของว่าวไหนจะของว่าว
ไหน
อ่ะอ่ะทางไหนดูดู เนี่ย เห็นไหมทั้งสองตัวเลยนะนี่ ก็ก็ต้องขอขอบคุณที่อยู่ ว่าวที่แกประดิษฐ์เองทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีลายแถบสีธงชาติและก็มีว่าวที่เป็นตัวการ์ตูนก็คือตัวแก นะครับก็คือ นุ้ย พันแก้วนุ้ยนะครับที่เห็นอยู่หางสีแดงๆนะครับที่เป็นรูปตัวคนนั่นแกก็คิดประดิษฐ์เอง นะครับเพื่อสำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยก็ต้องขอขอบคุณแกเดินทางมาจากราชบุรี
ทำไมหนูอยากได้เหรอ หนูอยากได้เหรอ โอ้
ขายไหม
ขายไหม คุณให้น้องไปตัวก็ได้ไป
ไปห่างให้แป๊บนึง ถุงผ้าอยู่ใต้ อ่าเดี๋ยวไปห่างให้แป๊บนึง
ขายไหมอ่ะ
ให้ ให้
ให้เลยเหรอ
ให้เลยเหรอ
ไปห่างก็จับนี้ก่อน
จับตรงนี้ก่อนเอาไปห่างก่อน
หนูหนูมีเชือกอยู่
หนูมีเชือกอยู่
โอ้นี่ชาตินี่
เพราะว่าหนูมีเชือกอยู่
ปลายเขาหน่อย คาตรงนี้
อืม
เอาปลายพอดี เอาปากกระดาษก่อน
ให้เลยเหรอ
ให้เลยเหรอ
ให้ที่นี่ไม่ใช่ให้เลย ให้ที่นี่ไม่ใช่ให้เลย
<laughs>
ถ้าให้เลยมันจะไกลไป
ที่เอา
ไม่ขาย
ไม่ขายดิ
จริงๆนะขายแต่วันนี้ลุงพันธุ์เขาใจดีเขาให้
แปะกระดาษกระดาษค่า
อ่าแล้วก็
<laughs>